วิตามินอะไรตัวเด็ดที่ช่วยเรื่องผิวพรรณชะลอความแก่ก่อนวัย แล้วก็ทำให้ผิวเราเปล่งปลั่งด้วย เหมาะสำหรับทั้งวัยทองแล้วก็วัยประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ วันนี้เกดแนะนำเลยสุดยอดสมุนไพร2อย่างนี้ค่ะ ที่เกดกินเองตอนเช้านะคะ สลับกันไปในแต่ละวัน ต้องบอกก่อนว่าเด็ดจริงๆ มาแนะนำเลยค่ะกับตัวแรกคือขมิ้นชัน ขมิ้นชันตัวนี้ดียังไง เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ตัวนี้วิตามินเยอะมากๆด้วย ช่วยในเรื่องของให้โลหิตแล้วก็เลือดก็คือเลือดนะคะ เลือดเราไหลเวียนดี ระบบประจำเดือนใครไม่ปกติ อันนี้แนะนำเลย เพราะว่าจะช่วยให้เลือดเราไหลเวียนปกติ ประจำเดือนมาปกติมากขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยเปล่งปลั่ง แล้วก็มีน้ำมีนวล ใครที่มีปัญหาผิวพรรณแห้งกร้านนะคะ กินขมิ้นชันเลยค่ะ แนะนำอีกส่วนหนึ่งที่เขาจะช่วยนั่นก็คือในเรื่องของการชะลอริ้วรอยก่อนวัย ใครไม่อยากแก่นะคะ ก็แนะนำเช่นกันขมิ้นชันนี้เลยเด็ดมากช่วยได้ แล้วก็ในเรื่องของการที่เรามีอาการเช่นปวดข้อ ท้องอืด ท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย ขมิ้นชันตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ เพราะมีคิวเคอร์มินที่เข้าไปช่วยในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ เหมาะสำหรับสตรีทุกเพศทุกวัยเลย ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องของเหล่านี้เนี่ย ขมิ้นชันจัดไปเลยนะคะอีกตัวหนึ่งที่เกดจะแนะนำวิตามินสูงมากๆ และยังช่วยลดไขมันในเส้นเลือด แล้วก็ยังเรื่องของ วิตามินรวมๆเกดต้องบอกก่อนอะไรบ้าง วิตามินอะไรในนี้ 1วิตามิน A ค่ะ บำรุงสายตา จะมีวิตามิน A ตัวนี้มากกว่าแครอทถึง 4 เท่านะคะ เดี๋ยวเกดอ่านไปด้วย ตัวที่ 2 วิตามิน C ค่ะ วิตามิน C สูงมากกว่าส้มถึง 7 เท่า มีแคลเซียมด้วยมากกว่านมถึง 4 เท่า โพแทสเซียมมากกว่ากล้วย โพแทสเซียมนี่คือช่วยบำรุงเรื่องของสมองแล้วก็ระบบประสาทนะคะ มากกว่ากล้วยถึง 3 เท่า แล้วก็มีโปรตีน ก็คือจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในนี้จะมีมากกว่านมนะคะหรือโยเกิร์ต 2 เท่าค่ะ ก็เป็นตัวเด็ดๆที่กินตอนเช้าๆได้ นอกเหนือจากนั้นถ้าเราจะต้องออกมากลางแจ้งกลางแดดหรือว่าทำงานหน้าจอคอม แน่นอนผิวพรรณเราสามารถจะเหี่ยวย่นแก่ก่อนวัยได้ พวก UV เนี่ยทำร้ายผิว เกดก็แนะนำนะคะว่าต้องดูแลตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก เรากินอาหารเสริมที่ดีกินสมุนไพรดีแล้ว ก็ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้ได้เยอะๆนะคะ วันละ 2-3 ลิตรและทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากนั้นทำจิตใจให้สบายค่ะ การออกมาพบเจอข้างนอกเนี่ยบรรยากาศข้างนอกธรรมชาติแบบนี้ ลมเย็นๆใบไม้สีเขียวๆมองไปเนี่ยมีสายน้ำอยู่ข้างหน้านะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยอารมณ์เย็นอารมณ์สบายมากขึ้นทำให้เราเนี่ยอ่อนกว่าวัย มีคนถามด้วยเกดอายุเท่าไหร่แล้ว ปีนี้ 46 นะคะ ก็พยายามทำจิตใจให้สบายค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้ และนอกเหนือจากนั้นการดูแลผิวด้วยครีมบำรุงที่ดี และก็การป้องกันผิวจากแสงแดด การทำความสะอาดผิวให้สะอาด นี่ก็คือจุดสำคัญด้วยเช่นกัน ถ้าเราทำความสะอาดผิวไม่สะอาดสกปรกหมักหมม สิวก็ขึ้นนะคะ ผิวก็มีสิวอุดตัน หรือว่าในเรื่องของหน้าหมองคล้ำได้ วันนี้เกดก็แนะนำเลย ถ้าใครจะต้องดูแลผิวนะ อันนี้ เซรั่มมาเลยจัดต้องจัดเลยก็คือเซรั่มตัวนี้ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนKETHYตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยเติมน้ำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่นอิ่มน้ำเปล่งปลั่งขึ้น แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการลดอาการแสบแดงแสบกร้านใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวติดสารมา ผิวที่แห้งๆกร้านๆทาครีมทาแป้งไม่ติดเกล็ดแนะนำเลยต้องใช้เซรั่มตัวนี้เห็นผลมากๆ แล้วก็ยังช่วยยกกระชับให้ผิวเราเนี่ยเต่งตึงกระชับขึ้น แล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ด้วยนี่เลย ธรรมชาติแบบนี้เสียงนกก็มาเนาะแนะนำเลยค่ะ ต้องใช้เซรั่มตัวนี้เช้าเย็นนะคะ เช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นทำความสะอาดผิวด้วย cleansing ก่อนนะคะ ล้างหน้าเรียบร้อยก็ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบ 2 ทา 3 จุดที่เรามีฝ้ามีกระค่ะ ตัวนี้เด็ดมากๆ เกดใช้มาน่าจะอยู่ประมาณปีที่ 3 ละ ดีมากๆ ผิวพรรณเนี่ยกระชับ ผิวพรรณใสขึ้น ฝ้ากระจางลงนะคะ ตัวถัดมาออกมาเจอแดดออกมาเจอ UV แน่นอนกันแดดคุณต้องใช้เลย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า แบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ ตัวนี้มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ที่เป็นสารกันแดดด้วย ก็เรียกว่าเป็น Physical Sunscreen เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงค่ะ เหมาะสำหรับทุกสีผิวเลยนะคะ เข้าได้ทุกสีผิว เนียนๆ นุ่มๆ เป็นทั้งบำรุงด้วยกันแดด แล้วก็makeup base หน้าใส ตัวสุดท้ายที่จะแนะนำกันก็เป็นสบู่นะคะ ขั้นตอนการทำความสะอาดผิวค่ะ ต้องมีด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึงจัดเลยนะคะ ทั้งชุด ทักมา